สวัสดีครับ วันนี้ผมอุ้มโตต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดสำนักงานใหญ่นะครับ จะพามาชมแนวยีราฟแคระนะครับผม ก็คันนี้จะเป็น REVO นะครับสี่ประตูนะครับ Z นะครับก็ก็ได้ทำการยกยกหน้าขึ้นนะครับ แล้วก็แต่งให้มันเป็น ยกสูง จะสูงก็ไม่สูงจะเตี้ยก็ไม่เตี้ยนะครับ ก็ทรงทรงพอกระเทินนะครับ ทรง ทรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าการขับรถการที่เกาะถนนเพราะว่าดีดีกว่าทุกทรงนะครับผม ไม่แข็งกระด้างด้วยนะครับด้านหน้านะครับได้มีการทำอะไรบ้างนะครับ ก็เปลี่ยนในส่วนของกรอบกระจังหน้าชิ้นนี้ใหม่นะครับ เป็นสไตล์อ่า ทาโคม่านะครับผม ก็เปลี่ยนชิ้นนี้ใหม่นะครับ ชิ้นกันชนหน้านะครับ ก็เป็นสีดำนะครับ ก็จะทำให้รถดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ เสร็จแล้วทางด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนในส่วนของล้อเป็นขอบ สิบหก นะครับ เป็นยาง เอ ที นะครับ all terrain นะครับ ก็เป็นขอบ สิบหก นะครับ ก็มันจะดูเต็มซุ้มแล้วก็ตัวช่วงเนี้ยมันจะ ประมาณกับตัวสูงพอดีนะครับ ก็ยกหน้าขึ้นนิ้วหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวบันไดข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ ติดสติกเกอร์นะครับ เป็นลาย Rocco แนวออฟโรดนะครับผม นี่นะครับ ก็ทำก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็ไซส์เท่าเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของกันชนท้ายนะครับ นี่นะครับ กันชนท้าย เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆรถอีกทีนึงนะครับ นี่ กันชนท้ายนี่ก็ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบตัวอุดอย่างเงี้ยก็จะใส่เป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ก็ได้นะครับ เพิ่มเข้าไปสี่ตำแหน่งนะครับสี่จุดนั่นเองนะครับ ราคาก็อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ก็พูดง่ายๆ เจ็ดแสน มีทอนนะครับ ก็ถ้าสนใจทรงนี้นะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกับทางอุ้มได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ วันนี้ขอตัวลาไปทำงานก่อนนะครับ สวัสดีครับ